งานพันมอเตอร์ล้อฮับ มอเตอร์รถไฟฟ้านะครับ จะขอแนะนำเครื่องมืออุปกรณ์ก่อนนะครับ เครื่องมืออุปกรณ์นะครับที่เราใช้ก็มีอยู่หัวใจหลักเลยนะครับ จะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ จะแบ่งออกเป็นสามส่วนที่เราต้องมีหนึ่งนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือเครื่องมือการถอดและประกอบนะครับ ก็จะอยู่ส่วนบนนี้นะครับ ถ้าเราจะถอดยางหรือถอด ส่วนที่เป็นล้อนะครับ เราก็ต้องใช้นะครับ ต่อมาส่วนที่สองก็คือส่วน เตรียม นะครับ เตรียมสเตเตอร์หรือเตรียมแม่เหล็กล้อที่เราจะพันลวดใหม่นี่แหละนะครับ ก็จะมีการวัดขนาดเก็บข้อมูลไว้ทุกส่วนเลยเขาใช้เวอร์เนียร์นะครับ ก็จะใช้เหล็ก แบนแหลมนะครับเหล็กดำแหลมเพื่อที่จะตอก ส่งหรือถอดในส่วน Hall sensor ออกนะครับ ก็จะมีค้อนนะครับค้อนเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีปากกาเมจิกไม้บรรทัด มีดคัตเตอร์ ตะไบเล็กเพื่อที่จะเตรียมลบคมในขอบ แม่เหล็กออกนะครับกรรไกรนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะต่อมาในส่วนที่สามครับ ในส่วนที่สามนี้ก็คือขั้นตอนการทำงานละพันมอเตอร์แล้วนะครับ พันขดลวดวางขดลวดแล้ว เราก็จะมีพื้นที่ในการนะครับทำงานในส่วนพันขดลวดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะ แนะนำแนวทางการพันขดลวดด้วยมือนะครับ เราจะไม่ใช้เครื่องใดๆนะครับ การ ใช้พื้นที่ก็คือระยะลวดนะครับ อาจจะแบ่งครึ่งของลวดอย่างเช่นนะ อย่างเช่นลวด ทั้งหมดแต่ละเฟสยาวสิบเมตรอย่างเงี้ยเราก็มีพื้นที่อยู่ประมาณสักห้าเมตรก็ได้ เพื่อที่จะพันลวด สักสองรอบ วนไปวนมานะครับ ให้มันได้ครบหนึ่งเฟสนะครับ เราก็พันอยู่ให้ครบสามเฟสก็พอนะครับ ส่วนที่สามก็คืออุปกรณ์และวัสดุที่เตรียมที่พันนะครับ ที่พันขดลวดก็คืออ่ะแผ่นชิ้นแรกก็คือแผ่นไมล่านะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ คือแผ่นไมล่า ในส่วนนี้เราก็ต้องซื้อนะครับ เราต้องซื้อเพราะว่ามันเป็นงานเฉพาะงานพันมอเตอร์นะครับ ส่วนที่ต้องซื้อก็คือแผ่นไมล่านะครับ แล้วก็ลวดอ่ะเดี๋ยวผมเอาลวดมาให้ดูนะครับ ลวดนะครับ เบอร์ที่เราจะใช้ ประจำเลยจะมีอยู่สองขนาดนะครับ เอาไว้สองขนาดก็พอ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบห้า นะครับ เบอร์สองขนาดนี้เอาไว้นะครับ หามาไว้เลยนะครับ แต่ไว้เป็นห้าโลสิบโลก็แล้วแต่นะครับ แผ่นไมล่า แล้วก็มีเหล็กสอดเหล็กยัดนะครับ ก็มีเหล็กไม้ ยัด ด้วยนะครับ พวกไม้ยัดลวดเหล็กลวดนะครับ แล้วก็ถ้ามีก็ดีนะครับ ในส่วนที่เป็นเหล็กเหยียบลวดนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ไม้ใช้เหล็กที่เราทำเองนะครับ ลบมุมออกให้หมดนะครับนะ ลบมุมห้ามให้มีเหลี่ยมมุม ห้ามให้มันไปขูด กับลวดนะครับ ห้ามให้ขูดกับลวดก็คือใช้เกียร์แต่ง ใช้ กระดาษทรายขัดให้ลื่นๆเลยนะครับ ส่วนไม้ก็เช่นกันนะครับ อย่าให้มีเสี้ยนให้มีแหลมอะไรนะครับ ให้มัน ลื่นๆอยู่เสมอนะครับ ไม้เนี่ยทำไปแล้วมันก็อาจจะบินอาจจะมีเสี้ยนครับ เราก็ใช้เหลาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ส่วนพันเสร็จแล้วก็ต้องทำการต่อขั้ววงจรก็ต้องมีท่อนะครับ ท่อนี้ เดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีข้อมูลในเอกสารให้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ขนาดก็พอแล้วนะครับ ก็มี อันใหญ่อยู่กับอันกลาง แล้วก็ อันเล็กสุดนะครับเพื่อเอาไว้ใช้งานบ้างนะครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ซิลิโคนนะครับซิลิโคนที่ทนความร้อนสูงนะครับนะที่ทนความร้อนสูงโดยเฉพาะใช้งาน มอเตอร์นะครับ งาน ล้อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับ อ่ะอันนี้คือส่วนอุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องเตรียมที่พอจะมีนะครับ สิ่งที่เราต้องซื้อบ่อยๆ ก็คือแผ่นไมล่าแล้วก็ลวดนะครับ แล้วก็ท่อนี่แหละนะครับ สิ่งที่เราต้องซื้อไว้นะครับ ก็ส่วนอื่นก็น่าจะมีอยู่นะครับ น่าจะมีอยู่พวกคีมพวกค้อนกรรไกรอะไรต่างๆนะครับ ก็พอจะมีได้ก็พอหาได้เนาะอ่ะ รุ่นนี้นะครับ ขอบล้อนะครับอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ อยู่ประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับ โดยประมาณนะครับ เป็นขอบล้อ สิบสอง นิ้วนะครับ ใช้ยางนะครับเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบสองนะครับอ่าก็เป็นขอบ สิบสอง นะครับ เป็นขอบ สิบสอง นี่นะครับเนาะเป็นขอบ สิบสอง นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับที่เราจะเตรียมกับชิ้นงานของเรานะครับ เราก็ต้องทำการถอดล้อก่อน หรือถ้าลูกค้าส่งมาเฉพาะล้อ ก็โอเคครับ เราก็ได้เริ่มขั้นตอนในส่วนนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองส่วนที่เราต้องดูนะครับ ส่วนที่มีสายไฟออกนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่ไม่มีสายไฟเลยนะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้อง ถอดนะครับ ก็คือส่วนที่มีสายไฟนะครับ เราจะดึงขอบล้อหรือขอบสเตเตอร์ที่มีขดลวดเนี่ยออกมาทางนี้นะครับ ออกมาทางที่มีสายไฟเท่านั้นนะครับอ่ามันจะ ถอดง่ายกว่านะครับ หรือเราจะถอดทั้งสองข้างเลยก็ได้นะครับ ถอดฝาออกทั้งสองข้าง นะครับ อ่า คราวนี้แนวทางการถอดนะครับแนวทางการถอด ขอบแม่เหล็กหรือสเตเตอร์ออกจากล้อนะครับ เราต้องทำการกระแทกนะครับ เราต้องทำการกระแทกโดยที่เราต้องนะครับ หาน็อตนะครับ มาสวมไว้ทางด้านนี้นะครับ ให้น็อตมันอยู่ระดับเดียวกันกับ แกนแม่เหล็กนะครับ เพื่อที่จะทำการกระแทกนะครับ โดยที่หาไม้มารองหรือพื้นนะครับ ที่มัน อาอาจจะมีความแข็งหน่อยนะครับ โดยที่ไม่ส่งผลกระทบนะครับ ให้ แกนมันคดมันบิดมันเบี้ยวนะครับ หรือ เกลียวนะครับ มันหายไปนะครับ เพื่อที่จะรองไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ กระแทกพื้นนะครับ โดยใช้มือทั้งสองข้างนะครับ จับขอบล้อแบบนี้นะครับนะอ่ะแล้วให้นะครับขอบล้อเนี่ย ขนานกับพื้นนะครับ กระแทกให้อยู่ระหว่าง สองถึงสาม ครั้งก็พอนะครับ อย่าให้เยอะไปกว่านั้นนะครับ ให้กระแทกให้มันหลุดครั้งเดียว ก็ยิ่งดีนะครับ ใช้แรงนิดหน่อยนะครับอ่า อ่ะนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ถอดล้อออกมาได้แล้วนะครับ ก็จะเหลือฝาข้างใช่ไหมครับเหลือฝาข้างข้างหนึ่งนะครับ อ่านะครับ เราก็กระแทกให้มันหลุดออกจากลูกปืนเฉยๆนะครับ ออกจากลูกปืนแล้วก็ทำการถอดนะครับ ค่อยๆถอดออกนะครับนะ อ่านี่ นะครับ นี่นะ อ่า แล้วก็ดึงออกมานะครับ ถามได้บางครั้งนะครับนะบางครั้งหรือบางล้อนะครับ หัวเชื่อมต่อนะครับ ฮอเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ มันจะถอดออกไม่ได้นะครับ เราก็ทำการถอดตัวนี้ออกด้วยนะครับนะ แล้วก็ใช้ อุปกรณ์เครื่องนึงนะครับ ที่เราต้องถอดก็คือใช้เหล็กแหลมแบนๆนะครับ แงะออกทีละสายนะครับทีละสาย หรือถ้ามันถอดออกได้เลยก็ถอดออกเลยนะครับ อ่านี่ นะครับ ถ้ามันถอดออกได้ เราก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับ เราจะถอดฮอออกก่อนหรือสายมอเตอร์ออกก่อนก็ได้นะครับ อ่านะนะครับ มันถอดออกได้เลยนะครับ เพราะว่ารูมันใหญ่นะครับรูมันใหญ่ อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็เก็บอุปกรณ์ไว้ สมมุติว่านะ สมมุติเฟสที่มันไหม้เนี่ยเป็นเฟสหนึ่ง อ่า แล้วเฟสสองเฟสสามเนี่ย มันยังไม่เสีย ถามว่าเฟสไหนมันมีปัญหา เฟสที่มีปัญหาก็คือเฟสสองเฟสสามนะครับนะ เฟสที่มันไหม้เนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยนะครับ ที่มันมีปัญหาก็เพราะว่านะครับอ่าที่มันไหม้ก็เพราะว่าเฟสสองเฟสสามเนี่ยมันรับแรงดันหรืออะไรก็แล้วแต่ได้ แต่เฟสตัวเนี้ยนะครับ มันทำงานปกตินะครับทำงานหน้าที่ปกติของมัน มันปกติอยู่ แต่แรงดันเข้ามาเยอะ กระแสเข้ามาเยอะมันก็เลยไหม้นะครับ ดังนั้นเฟสที่น่าสงสัยที่สุดก็คือเฟสที่มันไม่ไหม้นะครับนะ เฟสที่ไม่ไหม้นั่นแหละ นี่คือสาเหตุของ อ่าล้อไหม้นะครับ ขดลวดไหนมันสีดำหรือมันไหม้นะครับ ต้องไล่ลองดูว่ามันคือเฟสไหนนะครับ ถามว่าเฟสเราจะดูรู้ได้ไงว่ามันเป็น เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามนะครับ แนวทางขั้นตอนต่อไปนะครับ